รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พี่ภาค
พี่พักแซ่บ
แนะนำตัวกันก่อนพี่ชื่อมณีรินอยู่ปี 4ค่ะ
พี่ชื่อลีโลนะคะอยู่ปี 3
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราก็มาตามหาพี่ภาคแซ่บๆนะคะ
หล่อๆเสียๆสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ สนใจแล้วก็มาดูกันเลยค่ะ
เราไปกันเลยดีกว่า
เจอแล้วแก
เจอแล้วหนึ่งคนเจอแล้วหนึ่งคนค่ะเดินเหยียบไปเลย
เจอแล้วแกเจอแล้วแก สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อว่าพี่ภาคแซ่บ อันนั้นตัวก่อน
ชื่อนิกกี้ครับผมปี 3
ปี 3เฮ้ย
อยู่ปี 3ไหน
ดีอ่ะ คำถามเรามีคำถามจะมาถามพี่ว่าทำไมถึงอยากเป็นภาค
อ๋อตอนแรกก็ เทคโนโลยีชีวภาพเนาะคิดว่าเรียนแต่ชีวะ แต่พอมาเรียนปุ๊บ เคมีฟิสิกส์ ตายไปเลย
ตาย
นี่แหละคำตอบของนางดีไหมให้ฝากให้ฝาก
ก็อยากฝากน้องม.ปลายนะครับที่กำลังจะศึกษาต่อมหาลัย ลองมาเรียนภาคนี้ดูสนุกครับและดีด้วย
ถ้าเรียนไม่ไหวแล้วไง
ซิ่วครับ
เรียนไม่หนุกก็ซิลไม่ซิลไม่ซิลเรียนได้
เรียนได้
ขอบคุณนิกกี้มาก
ครับ
เราไปหาคนต่อไปกันดีกว่า
ต่อไปเราไปดูกันสิว่าจะเจอ
จะมีใครอยู่ภาคเราอีก
ใช่ค่ะ
ตามมาเลย ตามมาเลย
นี่เลยนี่เลยเราเจออีกแล้ววันนี้
พี่ภาคแซ่บอีกคนหนึ่งของเราอันนี้นั่งตัวก่อน
นี่ไม่ใช้ได้
ชื่ออาร์ตครับอยู่ปี 2
อ๋อชื่อน้องอาร์ตอยู่ปีสอง
แล้วเขาถามอะไรน้องเขาดี ทำไมถึงมาเรียนภาคนี้
เออทำไมน้องถึงเรียนภาคนี้ เขาตอบความจริงหรือว่า
เขาตอบไปเลย
อ๋อมันเปิดเป็นคณะสุดท้ายก็เลยเลือกมา
เอาคืออะไร
เอาไม่เอาความจริง
ไม่เอาความจริง
ไม่เอาความจริงก็ มันเป็นภาควิชาที่น่าเรียนดีครับเหมือนแบบจบไปแล้วเราจะได้ใช้ประโยชน์
แล้วเราก็คิดดู
ว่าแตกต่างจากข้อแรก
มีคำถามพิเศษ จะถามว่า คุณคิดอย่างไรกับกระเทยในมอนี้ครับ
คิดอย่างไรกับกระเทยในมอนี้คะ
คิดอย่างไรกับกระเทยในมอนี้
ก็ สวยดีครับ
และคิดอย่างไรถ้ามีเมียเป็นกระเทย อะไรต่อ
ก็ น่าจะมันดี
ได้ ให้น้องฝากฝากอะไรถึงน้องที่จะมา ค่ายเราบ้าง
ก็ขอให้น้องๆเก็บเกี่ยวความรู้จากค่ายนี้ไปเยอะๆนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณน้องอาร์ตมาก เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
ชื่ออะไรชื่อเจมส์ครับ ชื่อพลวัฒน์พิบูลชื่อทอมอยู่ครับปีสี่
คำถามทำไมถึงมาเรียนภาคนี้
ทำไมเรียนภาคนี้ติดแล้วก็เอาเลยแก้บ้านแก้บ้านแก้บ้านดี
อยู่ไหน
ไม่มีเหรอ
คำถามพิเศษ อันนี้เป็นคำถามพิเศษจากทางบ้าน
ว่า
คุณชอบละครช่องสามเรื่องใดมากที่สุดเพราะอะไร
มากสุดเหรอ ต้องถามนะ กูเยอะเลย
เอา
เรื่อง
เพราะอะไร
คุณชายพุทธิพัฒน์
อ่า
ชื่อมันคล้ายๆกัน
โอ้โห
ชื่อเป็นคุณชาย
ให้ฝากถึงน้องหน่อยฝากถึงน้อง
น้องที่จะเข้ามา
น้องที่จะมาค่าย
ก็มาเลยครับก็พี่รออยู่นะ
รอรอมาก
รอยัง
มา
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ววันนี้อยู่กันเต็มเลย อยู่เจออีกแล้ว
มาเลยครับพี่
ไปเลยค่ะทำไม ชอบอยู่มากเนี่ย เต็มไปหมดเลยผู้ชายก็ผู้ชายทั้งหมด
มาผู้ชายทั้งหมดมานี่มานี่
อันนี้คือช่วง พี่ภาคแซ่
ปีไหน
ชื่อเรียนปีสามไม่อ่อน
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกอยอยู่ปีสามครับ
ต่อเลยค่ะ
ชื่อสงกรานต์อยู่ปีสามครับ
ชื่อสงกรานต์พูดมาเลยค่ะ
ชื่อขจรอยู่ปีสาม ชื่อก้าวอยู่ปีสามครับ ชื่อแม็กครับอยู่ปีสามครับ
อันนี้เป็นแก๊งของปีสาม
แก๊งปีสามนะเดี๋ยวเราเลือกคนมาแล้วกันเนาะ ถามคุณเหนียละกันถามว่าทำไมถึงมาเรียนภาคนี้
ก็พ่อแม่บอกให้ลองแอดดูก็เลยได้ไม่ใช่แอดหรอกลองยื่นโครงการพิเศษมาผมเข้ารอบโครงการพิเศษมาแล้วก็มันน่าสนใจดีก็เลยเข้ามาลองดู
มีคำถามพิเศษจากทางบ้าน คำถามพิเศษอันนี้เป็นคำถามแบบไม่วิชาการถามว่าคุณคิดอย่างไรกับกระเทยในรั้วมอ
ก็ แซ่บดีครับ
โอ๊ย ได้เราบอกว่าแซ่บดี
อยู่เป็นอยู่เป็น
เอาละ
อาจจะคำถามคำถามต่อไปครับ
คุณคิดอย่างไร กับกระเทยอ้วน
ชอบดีครับ
ชอบอวบอวบ
แบบเรา
เดี๋ยวน่ากลัว
นี่กับวันนี้กับให้น้องฝากเดี๋ยวจะให้น้องฝากอะไรกับน้องๆที่จะมาค่ายหน่อย
ค่าย
ในค่ายที่จะมา
ค่ายที่จะมาเนี่ย
ก็ให้น้องๆเตรียมกายเตรียมใจเข้ามานะแล้วก็พี่ๆหล่อสวยทุกคนหน้าตาดีพี่ใจดีมากันเยอะๆครับ
มากันเยอะๆใช่ไหม
โอเค
มากันเยอะๆโอเคโอเค
โอเคค่ะขอบคุณน้องคุณเนี่ยนะ ไปตามหาพี่ภาพคนอื่นต่อกัน
มาดูซิจะมีหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ฮาย
ครับสวัสดีครับ
จะหนีไปไหนคะ แนะนำตัวก่อน
ชื่อครับ
อยู่ชั้นปีไหน
ปีสามครับ
อยู่ปี
ปีสามหน้าแก่จัง
คำถามก็คือทำไมถึงมาเรียนภาคนี้คะ
ไม่รู้เหมือนกันติดแล้วก็เลยมาเรียนครับ
แล้วไอ้พูดถึง advisor หน่อยว่าเป็นไงบ้าง
เป็นคนสวยครับ เป็นคนใจดี ใครใครเห็นแค่เดินผ่านก็แบบเห็นแล้วประทับใจครับ
สตรอเบอรี่ร่วงเต็มเลย
มีคำถามพิเศษ
พอใจยังครับ
มีคำถามพิเศษ
จากทางบ้านฝากมา
ไข่ดาว
คุณคิดอย่างไรกับคนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
คุณคิดอย่างไรคะ
อะไรครับ
เขาคงมีความสุขอยู่เรื่องเดียวแค่เรื่องนั้นละมั้งครับก็ให้เขามีความสุขไปครับ
อ่า
ไม่เอาอ่ะไม่เอาคำตอบนี้อ่ะ
ดีไหมคะ
เต้
ต้องตอบว่าเรื่องของผม
ก็มันเดินประมาณ
สุดท้ายให้ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยที่จะมา
อ๋อ ก็คิดดีๆแล้วกันครับก็ เออก็มาเรียนกันเยอะๆภาคนี้มีอะไรเยอะแยะ
เออ
หลากหลายทางชีวภาพ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้อง เอ้ยรุ่นพี่อาจารย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ภาค
เออ
เจออะไรเยอะๆครับหมายถึงว่า ประหลาดแปลกๆครับ
เออ
แล้วก็ดีๆครับ
อ่ะโอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณถ้ามีใครมาอย่างไรนะพี่พักแซบของเราวันนี้เฮ้ยเจอพอดีเลยเจอพอดีเลยมา
ครับ ชื่อนายวนินทร์สิงห์ใจดีครับ ชื่อเล่นชื่อวินครับ อยู่ปีหนึ่งครับ
น้องวินปีหนึ่งเอาวันนี้มีพี่มีคำถามมาถามก็คือ ทำไมถึงมาเรียนภาคนี้
ครับก็ผมชอบเรื่องแบบเทคโนโลยีชีวภาพพี่เลยสนใจมาเรียนภาคนี้
อ่า อืมแค่นี้
แค่นี้ครับ ก็ชอบพี่
เอออ่ะ ให้ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยน้องๆที่จะมาค่ายเรา
ครับก็พี่ที่นี่น่ารักมากครับ ก็มาค่ายกันเยอะๆครับ
เออ
ครับ
นี่น้องวินอยู่ปีหนึ่งนะเข้ามาใหม่เลยโอเคขอบคุณน้องวินมาก จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วงที่ภาค
ช่วงพี่พาแซ่บ
จริงๆแล้วอะไรนะภาคเราก็มี
แล้วก็ มีแซ่บกว่านี้
ที่ แจ้งมากกว่านี้แต่ว่ามีเข้ามาแค่นี้
ใช่ ถ้าอยากเจอก็ ทำไง
มาค่ายเรา
แอดมาสิคะรับตรงก็มีหรืออะไรหลายอย่างแล้วลองติดตามดูภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ
เรียนภาค
มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ